เป็น line up ของฝั่ง เจ เค ก่อนนะครับ เป็นจากัวครับ มาดีครับ ชิโรยาชาครับ จุงจิ เนิร์ก เนิร์ด ไปเจสตี้ ไลออน เซิร์ก เวท และโชคครับ ฝั่งไลเกอร์เป็นไซเลนครับ แจ็คครับ ไลแคนครับ แรมซี่ครับ เควินครับ ข้าวเจ้าฮะ เลเบลฮะ เกาเหลานะครับ อัลฟาครับ โซวี่ครับ โชยุครับ ไดมอนด์ครับ และไม่เป็นการเสียเวลาเขาเริ่มแบนกันเลยฮะตรงนี้ ครับ น่าจะเป็น pattern เดิมฮะ ไม้สามเอ้ย ฉลามสามไม้หนึ่งครับ ที่แบนกัน
ครับผม
เชียร์จันทร์อังคารพิมพ์ เจ เค นะครับ เชียร์ไลเกอร์พิมพ์ LGR นะครับ
ครับผม มีโอกาสครับไลเกอร์ยังไม่ยังไม่หมดสิทธิ์สักทีเดียวครับ
ใช่ครับ มีสิทธิ์เสมอแล้วไปต่อ สิบสอง สิบสอง ครับ
ได้ครับผม ใช่ครับผม ลุยๆกันไปยาวๆครับ เจ เอ จะ to the K หรือเปล่าครับผม
ถ้าเสมอแบบนี้ก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
ใช่ครับผม จะมีแมตช์ที่สามครับเกิดขึ้นครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ เริ่มกันแล้วครับ เปิดเกมมาในแมตช์ที่สองครับ แมตช์แรกครับ แมตช์แรกในแมตช์ที่สองครับผม
ครับ
เกาเหลา
ผมขอดู step ปืนเขาเล่นหน่อยครับ ปืนบุกเนี่ยฮะ แล้วไปดูฝั่งทรัพยากรเป็นจากัวบ้างฮะว่าจะเขาจะไปเก็บ airdrop หรือเปล่า ไม่น่าจะพลาดครับ และมาแล้วไลเกอร์ไม่มาครับ ทรัพยากรเป็นสิ่งสำคัญนะ ไม่มาฮะ
อย่างที่บอกมันเกิดมันเกิดในพื้นที่ของทางเจ
ของเจเค
เคครับ
อาร์ ครับ
ใช่ครับ ถ้ามาเนี่ยมันเสี่ยงต่อการโดนตัดไปตั้งแต่ต้นมากครับผม
ครับ ได้ฮะ และมาแล้วข้าวเจ้าฮะ ไม่ทันนะ เพราะจากัวเก็บเร็วมากครับเหมือนไปฝึกซ้อมมา
ใช่ครับผมเหมือนมาเสียเที่ยวครับ มาเสียเที่ยวครับ เหมือนนั่งรถมาแล้วเซ็นทรัลมันปิดนะครับ ต้องนั่งรถกลับบ้านฟรีครับผม
ครับ
อะไรอ่ะ
มาดีมาดีผมไม่เห็นเขาเฉิดเลยนะ เกมเนี้ย
โอ้โห อย่างที่บอกว่าเป็นมาเชเต้สาย support มากกว่าครับ คุณเจคุณแจ็คกี้ครับ
ตอนแรกเขาเป็น fighting ใช่ไหมครับ fighter ใช่ไหม
ใช่ครับเขาเขาจะอยู่สายลับครับ เขาจะอยู่กับอ่าปืนปากฉลามแล้วก็มาเชเต้ครับ ในฝ่ายกันนะครับของทาง
ครับ
เจ เค ครับผม
ครับ เนิร์คครับ ถือไม้ครับ ผมเพิ่งเห็นรายชื่อเนิร์คเป็นครั้งแรกในของทีม เจ เค นะครับ
ใช่หรอผมเห็นคุณจะจับภาพคุณเนิร์กไปหลายหลายทีแล้วนะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าในในสมาชิกทีมที่แข่งขันเขาเป็นคนแรกที่ผมเห็นว่าถือไม้นอกจากชุดเก่าที่ออกไปฮะ
อ๋อโอเคครับใช่ครับผม
เปลี่ยน line up เยอะครับเพราะคนเก่าๆเขาก็ไม่ได้แข่งแล้ว
คิดว่าสกอร์ในวันพรุ่งนี้จะมีการชนะขาดไหมครับมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ครับ และ map นี้เป็น map เก่งของหลาย ๆ ทีมนะครับซิกซิกเอยเอ้ยซิกซิกเก่งค่ายทหารนะครับ แล้วก็ เจ เค น่าจะเล่นแบบนี้เป็นซ้อมเป็นว่าเล่นเลยดีกว่า เรียกว่าซ้อมแล้วก็เจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตลอดเลย
ครับผม
แต่ไลเกอร์ผมไม่เคยเห็น
<coughs>
นะครับว่าเขาซ้อมแล้วเก่งแบบไหน
ครับผม
แต่เก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็พาเพื่อนไปสู่ชัยชนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องมีแผนที่ดีด้วยครับนักวิเคราะห์ด้วยครับการเข้าทำที่เป๊ะครับ
ครับ
เอาละครับขึ้นมาตีแล้ว
ฮะ
คำนวณเวลาได้ดีด้วยครับ
ขึ้นมาตีเซิร์กแล้วข้างบน
แล้วตัดเซิร์ฟอยู่ครับ
และเซิร์ก เอาแล้วยิงปืน
อืมไม่ครับไม่เป็นทางไลออนมาช่วยบ้างหรือว่าจุงจินะอ่าไลออนไลออนไลออนมาช่วยครับช่วยไว้พอดีครับวินาทีสุดท้ายไม่งั้นคุณเซิร์ฟได้ตายอย่างแน่นอนนะแม่
อ๋อไลออนนะโอเค ไลออนนะไลออนนะ ครับ ชิโรยาชะแหมยืนเด่นๆเลยนะ ไม่เปลี่ยนพื้นที่เลยฮะ ไม่แอบด้วยครับ คนนี้
ต้องร่วมลุ้นร่วมแรงร่วมใจเชียร์ครับทางฝั่งไลเกอร์เองก็แฟนคลับหนาแน่นจริงๆครับผมทาง
ครับ
เจ เค ก็ไม่น้อยหน้ากันครับผม
ครับ
เป็นถือว่าเป็นแฟนคลับที่ดีนะครับรักใครเชียร์ใครก็พิมพ์แค่เชียร์ทีมนั้นไม่มีการมามามาขิงกันมาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมถือว่าเป็นแฟนคลับที่น่ารักมากๆเลยครับทั้งสองทีมนี้
ครับ แรมซี่ฮะถือไม้คู่ใจครับ ไม้พลู
ครับผมแรมซี่คูเปอร์
ยังทรงๆกันเหมือนเดิมฮะ เล่นดึงเวลาครับ เพื่อธงเดียวครับ เพื่อห้าแต้มเท่านั้นครับ คนนี้
ใช่ครับผมเพราะว่าต่างฝ่ายเด่นในเรื่องการรับครับผมแล้วทางฝั่ง
มาแล้วฮะมาแล้วพูดถึงก็มาเลยครับ
เจ เค โถมกันมาแล้วครับเนิร์กก็ตีกันมาแล้วไปเก็บฝั่งแรมซี่คูเปอร์ล้มลงไปครับตอนนี้นำมาก่อนแล้วครับแล้วเหมือนสะบัดแหมเกือบโดนนะตอนนี้
ลีโอโห
อุ้ย
แม่นจริงๆนะเควิน เรียบร้อยโดนทางฝั่งไปตีหัวไปแล้วครับ
โอ้โหย โอ้
เอา
ตอนนี้ไปตีหัว
โหยอะไร
แล้วเก็บหมด
ตายไป
อ่ะ
เลยฮะ
ตีไปสามคนแล้วตอนนี้ไปขอโชว์ฟอร์ม
และอีก
โอ
หน่อยละกันโอ้โหและ
คนหนึ่ง
้ย
เนิร์กกับไปโอ้โหตะกี้ไม่ถ้าเนิร์กไม่ขี้ไปก็ขี้อะครับจังหวะตะกี้แล้วเซิร์ฟเก็บทางฝั่งไลแค่ลงไปเวทกันทางฝั่งไดมอนด์คูเปอร์ลงไปตอนนี้ เจ เค คุมไฟยาวๆคุมไฟยาวๆครับสำหรับ เจ เค ตอนนี้ไล่ตีกันอยู่ฮะพยายามพยายามหามุมครับทางฝั่งเวทบูธไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับแม่มันจนมุมจริงๆ
มันกดทุกปุ่มแล้วฮะ
จะโชว์ให้ดูครับ ใช่ครับผมแม่และเรียบร้อยครับเจตตี้เก็บทางฝั่งธงของอ่าไลเกอร์ได้แล้วครับตอนนี้นำมาก่อนห้าต่อศูนย์ครับอย่างจังหวะนี้ได้หนึ่งไฮไลท์ครับหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็เป็นทางฝั่งไปนะเก็บไปแล้วสามคนนะและเนิร์กเก็บทางฝั่งข้าวเจ้าลงลงไปเอาแล้วครับตอนนี้เหลือเลเบลคนเดียวครับ
ครับ เอา
เอ็ม วี พี ทางฝั่งไลเกอร์จะไหวไหมครับด้วย เจ เค มันเยอะเหลือเกินนะหันไปทางไหนก็มีแต่ เจ เค เซิร์ฟบอกปล่อยเลยเดี๋ยวขอสับเองนี่นี่ที่บ้านขายหมูสับอะมาดิมานี่อะไม่ใช่เจ็ตครับแล้วเรียบร้อยครับเจตตี้ตายไปแล้วครับ
สับไปเจ็ตปะน่ะ <laughs>
แม
คน่เดียวเอาไม่ลงอะฮะ
ไปสับ ไปสับเจ็ตอย่างที่ผมบอกว่าเอ็ม
สวย
วี พี ฮะอย่างที่ผมบอกเอาตัวรอดเป็นหนึ่งอยู่แล้วฮะ
มาแล้วแล้วมาแล้ว
ดันหรือเปล่า
มาแล้วครับสี่คนห้าคนครับทางฝั่งไลเกอร์ทาง
ดันหรือเปล่า
เจ เค จะถอยไหมฮะจะถอยไหมไม่
น่าจะถอยเปล่า
ไม่ถอยฮะ
เลือกที่จะถอยครับทางฝั่งเซิร์กบอกให้บุกเลยครับกดดันไว้เพราะจะเอาอีกธงหนึ่งเพราะเหลือเวลาอีกแค่เก้าวิครับ delay จะหมดแล้ว cooldown จะหมดแล้วครับผมสามารถเก็บธงได้ครับตอนนี้แม่ น้ำลายกระเด็นเลยฮะโทษที
แล้ววิ่ง
ตอนนี้ตอนนี้ก็วิ่งล่นถอยกันมาแล้วไปเก็บธง B ครับทางฝั่ง เจ เค เพราะเหลือเวลาสี่นาทีห้าสิบสี่ครับถ้าเก็บธง A ไปมันจะไม่ได้ความครับและเควินเก็บทางฝั่งอ่าใครสักคนไปทางฝั่ง เจ เค ครับแม่และสับกันสับกันสับแล้วครับแล้วเซิร์ฟเก็บทางฝั่งไซรินคูเปอร์ลงไปและไลออนก็คุมธง B อยู่ครับแล้วไปตีอีกแล้วครับทั้งโชคทั้งไรแค่นตายหมดเลยครับไปจังหวะนี้เป็นตัวแทนครับทางฝั่งเวทเพราะเวทว่าโดนโดนจับเยอะเลยเลยเควินเก็บทางฝั่งเวทไปครับตอนนี้เอาแล้วเวทโดนตีหัวตายเช่นเดียวกันแล้วถือว่าเวทไม่ได้โชว์ผลงานที่ตัวเองตั้งตาไว้ครับผมว่าโดนทางฝั่งไลเกอร์จับครับผมเควินครับ
เอาไป และไล่ตูดฮะไล่ตูดมาไล่ตูดฮะ
และเกาเหลาไปเก็บทางฝั่งจุนจิครับจุงจิครับเรียบ
และสับมาดีไปหนึ่งทีเลย
สับอีกครับ
อีกทีเดียว
เจ็ดจะได้อยู่แล้วครับแต่มันไม่ทันครับและเรียบร้อยครับ
มันจะเก็บธงหรือเปล่า
เจ เค ได้ธงได้ธง A มาแล้วครับเป็นสิบต่อศูนย์
User disconnected from your channel.
ครับผม
เวลาทันไหมครับสำหรับสิบแต้มนี้
และและได้ ทันครับทันครับทันครับสำหรับไลเกอร์ยังเหลือธง A แล้วฝั่ง เจ เค หนึ่งธงครับแล้วก็ธง
ไม่สับอ่ะ
B ครับอีกหนึ่งธงครับ
สับสิไอ้โง่
จะปล่อยให้ปัจฉลามเป็นคนฆ่าครับผม
อ๋อโอเค
แบบนี้
ไม่ทันนะเพราะ
เนี่ยแล้วมึงวิ่งไป
แบบแยก
ว่ามันมันช้าไปฮะมันช้าไปฮะ
สับมึงโง่จริงๆเลยไอ้เจ็ด
ใจเย็นครับใจเย็นเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะและเบลเก็บฝั่งเซิร์ฟไปนะครับ
แต่ไปโดนสับอยู่ครับตรงนี้ไปโดนสับอยู่ครับไปโดนสับอยู่ฮะ
ตอนนี้ครับ
ป่าเจคู่เอ้า
และและตอนนี้ไปโดนหลุมครับจังหวะนี้ผู้เล่นไปจะทำยังไงดีโอ้โหแล้วโอ้โหสองคน
หลุมดำฮะ โดนดูดเข้าหลุมฮะ
สองคนทำไงแล้วไปพยายามแล้วฝืนแล้วครับแต่มันไม่ไหวครับต้องรีบปล่อยครับเพื่อมา
ไม่ไหวฮะ
reset ครับตอนนี้ทางฝั่งไล แอล จี อาร์ ได้ได้จังหวะ reset ครับจังหวะหนึ่งและกำลังจะไปเก็บธง A ทางฝั่งของจันทร์อังคารและเวทเข้ามา standby ที่ธง A ของตัวเองแล้วครับตอนนี้พาพร้อมโชคครับมาพร้อมโชคชิโร่ชาอยู่บนหลังคาเลือกที่จะกัน A หรือ B ก็ได้ครับตอนนี้แต่ถ้าเป็นทางฝั่งถ้าเป็นผมเล่นนะไอ้ถ้า แอล จี อาร์ เล่นอย่างนี้ แอล จี อาร์ น่าจะไปที่ธง B ก่อนครับแล้วก็มาเก็บธง A เป็นฝั่งสุดท้ายเพื่อเหลือถอดสองธงครับทำให้
ครับ
เลือกทางเลือกให้กับ เจ เค ครับ เอาแล้วตอนนี้ลาโดนสับอยู่ครับเควินและเรียบร้อยเลยครับเควินตายลงไป มาดี
โอ้
โอ้โ
โอ้โ
โห
ห
ห โอ้โหพร้อมกันเลยครับพระเจ้าเรียบร้อยครับเต็มหัวครับแม่ ไม้ถือว่าเป็นจัดว่าเข้มที่สุดแล้วที่ผมเคยเจอมาครับทางฝั่ง เจ เค นะอันนี้ลันเดิร์กมาแล้วครับแรมซี่
มาแล้วฮะและรีเบลฮะรีเบลฮะ
เลเบลครับเลเบล รีเบล ดีเบลป๊อปปูล่า
เอา
แกเก็บธงได้ด้วยครับได้อย่างที่เขาหวังไว้จริงๆเหลือแค่ธง A ธงเดียวไอ้ธง B ธงเดียวเท่านั้นครับจากแต้มนำครับเป็น สิบเอ็ดต่อสิบ นะครับผมถ้า เจ เค ยังไม่สามารถเก็บธงได้ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ fight อยู่สำหรับ เจ เค ไปเนิร์กเซิร์ฟเก็บทางฝั่งรีเบลลงลงไปตอนนี้ครับโถมกันมาแล้วครับทางฝั่ง เจ เค กำลังมุ่งหน้าไปที่ธง B ทางฝั่งไลเกอร์แล้วตอนนี้เหลือเวลาแค่สองนาทีสุดท้ายเท่านั้น cooldown ไลเกอร์เหลือสามสิบวิดูเหมือนว่าจะไม่ได้แล้วโดนปืนครับโชโยโชโยครับโชโยอารามครับดูเหมือนว่าจะรอดด้วยครับตอนนี้โชโยไม่มีใครโฟกัสปืนเลยครับและเนิร์ดก็เป็นคนเก็บแล้วตอนนี้โดนยิงล้มลงไปทางฝั่งไลเกอร์เหลือแค่ผู้เล่นประมาณ ห้าหก คนและปืนโดนล้วงด้านหลังครับคุณแจ็คกี้
มาแล้วเอา
ปืนปืนโดนล้วงอยู่ครับจุงจิโดนล้วงครับจุงจิโดนสับยับยับเลยครับคุณแจ็คกี้ตอนนี้ครับและคุณเนิร์ดครับเก็บทางฝั่งเควินไปจุงจิจะตายแล้วจุงจิจะตาย
เอา
รีเบอร์ทีวีเอ็กรีเบอร์ทีวีเอ็ก
แล้ว และปืนจะไม่คมคุมได้แล้วตอนนี้เป็นสิบสามต่อแปดแล้วครับผมเป็นสิบสามต่อแปดแล้วครับตอนนี้ถือว่าทำได้ดีครับทางฝั่ง เจ เค และ cooldown ทางฝั่งของไลเกอร์กำลังจะหมดกำลังจะหมดไปและมาแล้วครับทางฝั่งไลเกอร์กำลังจะไปธง บี เจ เค เช่นเดียวกันโชโยโชโยอัลฟายิงเจตตี้ลงลงไปไลออนครับกันกันอยู่ชิโรยาชาครับกับจากัวกลับกันมาแล้วครับเข้าเจ้ากันมาแล้วมาดีก็มาแล้วเช่นเดียวกันโชคกับแจ็คโชคเก็บแจ็คดอกอนไปและ
และ โอ้
ชิโร่บอกว่า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
ยัง ไม่ให้เก็บครับชิโร่บอกว่าไม่ให้แม้กระทั่งวิ่งไปเก็บไม่ให้แม้กระทั่ง
สวย
เรียบร้อยครับเนิร์ดเก็บทางฝั่งของแรมซี่และชิโร่เก็บทางฝั่งของ
สุดยอดชิโร่
ไลเกอร์ลงไปเช่นเดียวกันแล้วโซวี่โดนสับอยู่ครับตรงนี้นะภาพตรงนี้เนิร์ดกำลังสับอยู่สับไปสับแต่มันไม่เข้าครับตรงนี้มันเหมือนตัวมัน bug ไปแล้วครับแล้วสับไม่ใช่สับลอยครับโซวี่ ตอนนี้ครับเหลือเวลาหนึ่งทีสุดท้ายครับเท่ากับว่าเท่ากับว่าเท่ากับว่า J A to the K จริงๆครับเป็นทางฝั่งชนะไปครับในแมตช์แรกครับผม
ไลแคนเก็บชิโร่ยาชาไปฮะ
แจ็คกี้พักได้เลยครับตอนนี้ผมยกหน้าที่ให้คุณครับผม
ครับ และจากกัวกับไลแคนอยู่ตรงนี้กับเควินฮะมาดีจะไหวหรือเปล่าตรงนี้เป็นมาเชกับสนับฮะเล่นกับไม้คู่ไม่น่าจะไหวโดนหมุนติ้วๆเลยฮะ โอ้โหแล้วตรงนี้มาดีเข้ามาสับช่วยเพื่อน support แล้วจากัวเอาแล้วเก็บไปฮะจากัวเก็บไลแคนไปครับตรงนี้แล้วเป็นเควินครับเก็บเก็บไปหรือยังยังไม่เก็บมันชื่ออยู่ไหนครับชื่ออยู่นี่ฮะโอเคฮะ
อ้าว
จากัวครับ จากัวจะตายแล้วมาดีกำลังสับเพื่อทำเกมให้เควินออกจากเกมไปฮะ และก็ยังรอดกลับมาและตีกันมาไปหนึ่งที และเรียบร้อยโดนคียังฝั่งมาดีไปครับขอจับเซิร์กนะครับและเซิร์กส่วนรีเบลฮะรีเบลและโซวี่ฮะโซวี่มาช่วยรีเบลฮะและรับถอยหลังครับไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับ เจ เค ครับตรงนี้เรียบร้อยครับชนะในแบบที่สองเกมที่หนึ่งไปเรียบร้อยฮะ
และเป็นทีม J A to the K คว้าชัยชนะไปครับในแมตช์ที่แมตช์ที่สองในแมตช์แรกครับผม
ครับ ครับ
โอ้โห
เอ็ม วี พี ครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากไปฮะสี่ kill ครับหนึ่ง
ครับผม
death ครับสอง frag ครับ
เป็นช็อตอ่าโอเคครับคุณเดินต่อเลยครับ
ครับแล้วคุณเนิร์ดครับสี่ kill ครับหนึ่งตายหนึ่งหนึ่ง death ครับและหนึ่งธงครับเซิร์คครับเก้า kill ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง death ครับศูนย์ธงครับ
เซิร์ฟนี่ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วฝั่ง
ใช่ฮะ
จากหลังจากไปเนี่ยครับคุณไปเนี่ยไม่ใช่ช็อตไหนเลยครับเป็นช็อตที่บุกธง
ครับ
A ในตอนแรกของฝั่งไลเกอร์ครับช็อตตะกี้เรียกได้ว่าเป็นช็อต
เดินว่า
TikTok ได้เลยครับหมุนเป็นการหมุนควงสวัสดครับ
และกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู เจ เค กูคิงออฟในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
เรียกมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็ง
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเอง
ยังไม่แพ้นะครับไลเกอร์ก็ยังไม่แพ้นะครับตอนนี้
แต่ว่าคือ
ถ้าตีเสมอได้ครับก็สามารถกลับขึ้นมาได้ comeback is real ได้ครับ
ครับแล้วไลเกอร์ขอเวลานอกครับเป็นครั้งแรกครับ
ครับผม
คือเรียกได้ว่าไลเกอร์นี่ก็แบบเต็มที่แล้วอะแต่ว่า เจ เค เป็นไฟที่แข็งกว่าแล้วมาเปิดราวแรกเก็บไปสามครับจากไฟที่ควงไม้ควงอยู่นั่นแหละควงทำไมไม่รู้ฮะ
แต่เขาควงสามตัวครับ
<laughs>
ใช่ฮะแล้วเป็นจังหวะโดนยิงปืนสองคนที่ผมเห็นนะตรงธงคนหนึ่งแล้วก็
เออโดนยิงปืนแล้วสะบัดให้โดนพอดีโอ้โหถือว่า
ใช่ฮะ
timing เป๊ะมากครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใครจะบอกว่าฟลุกนี่มันไม่ใช่นะครับมันถูกมันเป็นการ
มันเป็นซ้อมอะฮะ
การฝึกฝนที่ตกตะกอนมาเป็นแบบเนี้ยทำให้เก่งขนาดเนี้ยครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ร้านสักครับ
ครับครับร้านตัดผมด้วยนะครับเนี่ยเหมือนเป็นร้านตัดผมด้วยป่ะครับเนี่ย
ครับผม
เก้าอี้เหมือนร้านตัดผมเลย การสักครับน้องๆหนูครับถ้าคิดว่าไม่ไหวอย่าไปสักนะครับผมเจ็บนะ นะพี่แนะนำแล้วครับเจ็บจริงครับผม
มาครับชมเป็น วี เจ เค ต่อฮะ ระหว่างไลเกอร์ของเวลานอก
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู
โอ้การเช็คดูการมา ดามเด้อ
slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงได้แค่มองโดน be me Get out มาเล่นทีกว่าที่กูจะมาถึงวันนี้ Look at my pay กูไม่ได้มาเดิน for the money Hang out with my G in my bag I have a two two three People call me M V P I'm a back devil in the familie city พวกกูโคตรแรงไม่มีใครหยุดกูอยู่แล้วตอนนี้ High as fuck ตอนกู pop in the money Swear to God you don't need me to
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ครับ
ครับผม
crazy ตอนนี้กูโอเคแล้วจะไม่กลับ ไป
เอา
again Change my lifestyle มึงดูกูไม่เล่นมีผู้คนมากมาย
ก็ไปเข้าน้ำต้อง stop เพลงไว้ด้วย
just want to have feeling safe I kick them out of the frame
ภูมิใจไหมพี่
This is cool
อะ
ได้เห็น เจ เค เป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ครับ
ต้องถึงไอ้นี่ก่อนที่หนึ่ง
โอเคตอนนี้ก็ถือว่ารอลุ้นกันไปก่อนใช่ไหม
ใช่
ดูกันไปก่อน
กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงได้แค่มอง be Me but you can see me Fuck you bad bitch กู bad bad I say what D D You wanna try it out ไอ้น้องมึงดูที่ C I'm a killer not a dealer J A K นั้นไม่ใช่ D Shut the body เป็น money เป็นประจำที่กูทำกันทุกวันกูก็จอมมึงกันพอดิมึงก็รอดิเล่นตามกูไปทำมึงก็พอดิว่ากู get red ฟังที่ what you say I say over I wanna get you I never say เด็กมึงไม่ใช่แก๊งกูเมียงมาเองกูบอกว่า thank you She don't wanna get to bang กูเขาบอกว่า J K พี่แม่งโคตรคูลแต่มึงของใจมึง
แจ็คกี้มาพูดกับน้ำมันคู่ใจ
J K มันควรจะ O P เช็คดีไม่ใช่ซีกู
หนวดโคตรจิ๋มอะ หนวดจิ๋มจัด วันนี้เขาไปไหนกันหมดเนี่ยไปงานเหรอ
ใช่ครับ
คอนสยาม งานอะไรเอ่ยอ่ะ
พับจีครับ International
อ๋อ
ระดับโลกอ่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ ยังมีโอกาสครับยังมีโอกาสครับระหว่างอ่า แอล จี อาร์ นะครับผม
ครับ
ร่วมแรงร่วมใจเชียร์กันได้นะครับผม
เจ็ดเดือนแล้ววว
เอา
เจ็ดเดือนแล้วขอบคุณครับ
Sound resumed.
เสียงพี่เปาไอครับหายไปไหนครับเนี่ย
เออไปแล้วฮะ
เอฟ ซี น้าผู้ใหญ่ครับโอเคครับน้าผู้ใหญ่ต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอน้าผู้ใหญ่เขา comeback ครับ
ครับ
น้าผู้ใหญ่เขาน้าผู้ใหญ่เขาคนข้างในไงเขาไปหาเพื่อนครับเขาไปหาเพื่อน
แม่ก็ไปแป๊บเดียวอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยว
ใช่ครับผมเดี๋ยวกลับมาไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับครับ
ห้าวินาทีครับ จะเริ่ม map เอ้ยราวที่สองครับ map ที่สอง
รอเลี้ยงลูกบวชอะ
และน่าจะเริ่มแล้วฮะ
อ่าคุณแจ็คกี้
มาแล้วครับผม line up เจ เค นะครับจันทร์อังคารนะครับ เป็นเนิร์ดครับ เนิร์ดครับ ชิโรยาชาครับ เวทครับ เซิร์คครับ ไปฮะ เจตตี้ครับ ไลออนครับ จุงจิ มาดี จากัวและโชคครับ ทางฝั่งไลเกอร์เป็นเกาเหลานะครับ แจ็คครับ ไดมอนด์ครับ โซวี่ฮะ เควินครับ ข้าวเจ้าครับ แรมซี่ครับ ไลแคนครับ รีเบลฮะ โชยุฮะ อัลฟาครับ และไซเลนครับ แหม แบบนี้จะชี้ชะตาฮะไลเกอร์จะไปสายล่างหรือว่าจะกลับมาสายบนฮะ
ครับผม
ต้องเต็มที่แล้วครับ
เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วครับแมตช์สุดท้ายแล้วในแมตช์สุดท้ายเช่นเดียวกันครับผม
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ถ้าเสมอนัดนี้ต้องไปแข่งต่อครับเพื่อเอาชัยชนะในแมตช์นี้ให้ได้ครับทางไลเกอร์
ครับ ใช่ฮะ
เพื่อไปต่อแมตช์สามครับต้องมาลุ้นกันซิว่าทางไลเกอร์นั้น จะแก้แผนนี้อย่างไรทางฝั่ง เจ เค ครับผม เมื่อไม้เข้มๆอย่างนี้
และเลือกแบน เหมือนเดิมฮะ
ใช่ครับเหมือนเดิมว่าเหมือนเดิม
ชอบ เจ เค เชียร์ เจ เค พิมพ์ เจ เค ครับชอบไลเกอร์เชียร์ไลเกอร์พิมพ์ แอล จี อาร์ ครับ
ถูกต้องครับผม กำลังจะเริ่มครับในอีก
ครับ
ไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ครับผม
ฮะ เหมือนเห็นอะไรแวบๆหรือเปล่าเมื่อกี้
อะไรอะ
แบนมาเชเหรอฮะ
เฮ้ย ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับเขาบอกมีการแบนมาเชเกิดขึ้นครับผม
และปล่อยไม้ออกมาขนาดนี้
ต้องรอดูครับต้องรอดูครับต้องรอดูว่า
ไม้สี่เหรอฮะ
เจ เค มีแผนนะเพราะว่ามีแผนอยู่แล้วทำแบบนี้ นะครับ
ครับ และมาแล้วเซิร์ครับไปฮะนำทัพไปโดยไปครับ ฝั่งไลเกอร์เป็นเกาเหลาฮะที่นำทีมมา และชนเพื่อนไปหนึ่งทีโอ้โห
ทางฝั่ง แอล จี อาร์ เข้ามาทางธงฝั่งของ B ตัวเองครับผม
ครับ
ทาง เจ เค มาทางธง A ตรงๆเลยครับแล้วเหมือนว่าจะเลือกที่จะไฟท์เลยหรือเปล่าทางจากัวอ้อมมาด้านหลังครับเหมือนจะไปเก็บทรัพยากรครับจากัว
ใช่ฮะ และ เอ เอเอาเลยเหรอฮะเอาเลยเหรอครับ
และไม่รอช้าครับทางฝั่ง แอล จี อาร์ เลือกที่จะแผนแบบทิ้งสมองครับทิ้งสมอเรือเลยครับตอนนี้
เอาเลยนะฮะ
ทิ้งสม เอาแล้วดึงสมอเรือเก็บแล้วบวกไปเลยครับเอาแล้วครับบวกไปแล้วครับไลแคนไลแคนไฟกับไปนะครับแล้วเนิร์ก
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ววัดไม้แรกครับและเนิร์ก
และเนิร์กอือหืออือและเจตตี้กับฝั่งเกาเหลาลงไปเอาแล้วตอนนี้ตีหัวแตกกันเลยครับเจตตี้เป็นมาเชเต้แท้แต่เก็บได้ครับตอนนี้และตีไปครับและมาดีกันฝั่งเลเวลอ่าเอาแล้วตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้เลเวลและไลแคนกันฝั่งเจตตี้ลงไปแล้วเนิร์กกันฝั่งโชคตีกันเองตายครับตอนนี้เหมือนไม่เหมือนผิดพลาดกันนิดหน่อยครับตอนนี้
อ้าวแล้วเควินเก็บธงอยู่ครับตรงนี้
ใช่ครับผมมือปืนยังแวะไปเก็บครับไลแคนยังได้อยู่ครับตอนนี้เควินเควินกำลังจะโดดจับ
เอา
เฮ้ย
จับไม่โดน
และได้ฮะ
และ และ
เอ
โอ
ได้
า
้ย
ยังยังไม่ได้ครับผมเป็นทางฝั่งคุณเซิร์ฟเก็บไปได้ครับทำให้ใจ
เฮีย โอ้
ครับ
วิวอีกแล้วครับผมแม่ คุณลุงแม็กบอกจะร้องเพลงกับใจมันหายละลายเลยครับละลายละลายกับเธอ
เอาแล้วเจ เค ได้แต้มเฉยแล้วจากเนิร์ดครับ
ครับผมครับผม
ตรงนี้ฮะตัวหลอยฮะ
และไปเก็บทางฝั่ง
และไล่ฮะไล่ไดมอนด์ฮะ
อ่า แอลจีอาร์ลงไปครับ
เจอครับไฟอยู่ตรงนู้นครับไกลๆอ่า
แล้วมาดีกันฝั่งไรแค่นี่ครับคุณแจ็คคุณบอกว่ามาดีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ตอนนี้มาดีบอกขอหน่อยละกัน
<laughs>
ขอเชิดหน่อยละกันตัวเล็กขอเชิดหน่อยละกัน มา
และลุมตรงนั้นนะเรียบร้อยโซวี
และเรียบร้อยครับเซิร์ชกันแบบสวีลงลงไป
ครับ แล้วคลองธงเขาเลยนะตรงนี้นะ อัลฟาบอกบุกยังไงก็ไม่ไหวว่ะตรงนี้มันเจ็บไปหมดแล้วมันโดนทุลักทุเลไปหมดแล้วตรงนี้มันไม่ไหวจริงๆว่ะเพื่อนมาช่วยกูหน่อยดิตรงเนี้ย
ใช่ครับผม
มันเจ็บจริงๆว่ะมันแทงเข้าแบบเข้าม้ามกูเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหแล้วกูจะช่วยมึงยังไงวะเนี่ยเพื่อนเพื่อนไปไหนหมดตรงนี้เควิน
ตอนนี้ cooldown ทางฝั่ง เจ เค เหลือแค่สิบวิเท่านั้นครับคุณแจ็คกี้เหลือสิบวิเท่านั้นกำลังจะเก็บซ้ำอีกหนึ่งรอบครับทางฝั่งเควินเควินต้องทำยังไงแอลจีอาร์ต้องทำยังไงครับต้องกันแล้วครับตอนนี้เพราะมันเหลือเวลาทั้งเจ็ดนาทีครับธงเอยังเก็บได้อยู่แล้วเรียบร้อยครับเนิร์ดหมุน
เควิน เควิน ครับ ครับและเจตตี้ ใช่ฮะ เอาแล้วเนื้อเก็บไปฮะ
หมุนอย่างสวยอะครับแม่แล้วเซิร์ชเกมฝั่งเจตตี้ครับเอาละฮะเซิร์ช และเนิร์ดไม้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาตรงนี้
เนิร์ก เนิร์ก
โอ้
เอา
เควินเก็บทางฝั่งไปครับเอาแล้วตีหัวไปแล้วเนิร์ดกำลังจะหมุนอยู่ครับตอนนี้
เอาเควินฮะ และหมุน
หมุนอยู่ครับ
หมุนหมุน
แล้วหมุนไหมหมุนอีกไหม
หมุน อุศบโอ้โห
หมุนโอ้โห นี่นะครับมาตรฐานของไม้ครับ
และเป็นสิบแต้มจากเนิร์ดครับเนิร์ดตัวหลอยธงชั้นเยี่ยมฮะ
ครับผม ครับผมคุณแจ็คกี้ตอนตอนนี้เนิร์ดก็มาครับ
ครับ และ โซวี่กับเนิร์ด
โซวี่
จากกัวตรงนั้นเป็นไรตรงนั้นตรงนั้นเป็นยังไงจากกัวตรงนี้เป็นยังไงจากกัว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 จะไหวหรือเปล่า
และเวทเก็บทางฝั่งเลเบลครับเลเบลลงลงไปเอาแล้วตอนนี้จากกัวกำลังโดนกำลังช่วยอยู่ครับตอนนี้ทางฝั่ง
โอ้โห ครับ ครับและเควินหมุนมาโอ้
แอล จีอาร์ ดูเหมือนว่าจะจะถอยแล้วครับมันทำไม่ได้ครับแล้วตอนนี้จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเอาซะเองนะครับตอนนี้ทางฝั่ง แอล จี อาร์
จับ
แอล จีอาร์จะเหลือเยอะกว่าครับ
หวังขี้ หวังขี้และโดนขี้จริงๆด้วยฮะ
เหลือเยอะกว่านะเหลือเยอะกว่านะครับเหลือเยอะกว่าครับยังมีโอกาสครับยังเหลือหกนาทีครับยังสามารถเก็บธงได้ครับทางฝั่งทางฝั่ง
ครับ
แอล จี อาร์ ครับกำลังเก็บธงอยู่ครับตอนนี้เก็บธงอยู่หรือเปล่าไม่เก็บครับเพื่อที่จะไฟก่อนครับ
และวัดไม้ตรงนี้แล้วเวท
เรียบร้อย
อื
โดนไปฮะ
คุณเวท เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณเวทครับตอนนี้ปกติเขาจะเป็นคนโดนยากมากๆครับ
ม
ครับ
แต่วันนี้เวทเริ่มเกิดเนื่องจากน่าจะหงุดหงิดครับโซนที่ฝั่ง แอล จี อาร์ นั้นคุมเกมไว้ครับและตอนนี้
ใช่ฮะ ครับ
แอล จี อาร์ โถมไปทางฝั่งบ้าน เจ เค แล้วกำลังจะไปเอาธงนะในตอนหกนาทีถือว่ายังทันครับธง A ยังไม่หายไปไหนยังอยู่ในเกมได้อยู่ครับสำหรับ
และแจ็คดอสันเก็บเอาไม่ใช่ครับเป็นแรมซี่เก็บครับตรงนี้
แอลจีอาร์ แต่ซีเป็นไม้ครับไม้ตัวหลักเก็บนะครับผม
ครับ
มาแล้วชิโร่
และมาลาชิโรยาชะยาชะยา
กิโลพยายามพยายาม
ชะยา
ยาจา
โอ้โห
ชะโอ้
ปาดทันด้วยครับ
ย
เสี้ยววินาทีเลือกที่จะปาดทันนะคุณจะทำได้ไงคุณแจ็คกี้
โอ้
ครับ
เขาโดนตัดรัวๆแล้วเขาทำได้ยังไงอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนโดน damage เพื่อนหรือเปล่าครับทางฝั่งไลเกอร์
โอ้โหแต่แต่มันอนิเมะเป็นท่าปาดคอเลยครับเป็นท่าปาดคอเลยครับ
มันปาดแล้วมันปาดครับมันปาดคอฮะ
อ๋อ
โอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะ
คือจังหวะเขาดีจริงๆอะเขาแบบแม่นมากฮะคนนี้
และไลเกอร์เลือกที่จะกลับก่อนครับเพื่อที่จะ refight กันใหม่ regroup กันก่อนครับตอนนี้ เอาเลยครับหายใจเข้าไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้แฟนคลับไลเกอร์เองก็ลุ้นครับว่าไลเกอร์จะสามารถ
ครับ
comeback ได้ไหมทาง JAK ก็ไม่นิ่งนอนใจครับว่าไลเกอร์ตีตีตื้นกันมาแล้วเป็นสิบต่อห้า
ใช่ฮะ ครับ ครับ และเซิร์กโดนลุมสกรรมอยู่ตรงนี้มาเชมาเชตรงนี้มาเชตรงนี้แล้วโดนบูท
เซิร์ ดูเหมือนว่า
บูทลมไม่โดนฮะ โอ้โหและตีไปอีกทีนึงและ damage ทีนึงไม่ไหวฮะทนพิษบาดแผล้ไม่ไหวโดนสับไปเป็นหยับฉาเลยฮะตรงนี้
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับโอ ย เซิร์เข้ามาผิดเข้ามาผิดจังหวะครับคุณแจ็คกี้
โอ้โห ครับ
ผมว่าตะกี้ตามมาไม่ทันนะแล้วเล่นอยู่คนเดียวครับ
ครับและและไลแคนจะปล่อยแรมซี่ตายหรือเปล่าครับตรงนี้แรมซี่พงึกพงกพงักอยู่ครับตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูทีตรงนี้ตรงนี้ช่วยกูทีแล้วโดนสับแล้วก็โดนตีเขาตีไปทีนึงว่าขอแลกไปสักตัวก่อนไปแต่ไม่โดนฮะตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
และยังยืนยืนนิ่งเป็นหิ้งพระอะไรครับเนี่ย
แหลมซี่หมุนไป
แล้วสะบัดมาสะบัดมาแล้วโดนปลายตี และซ้ำรอยหรือเปล่าครับตี และตีและตีโอ้โหเลือดหมดฮะโดนหัวพอดีเป๊ะแม
โอ้โหเสียงไม้กระทบหัวเหรอครับหรือว่าไงเป๊ะเนี่ย
่ ครับ และตีเนิร์ดฮะ
และจะตีเนิร์ดเนิร์ดมาเก็บอีกแล้วเนิร์ดที่ตัวหลอยธงชั้นดีจริงๆครับวิเวทเกือบโดนนะ
เวทโดนหรือเปล่าอุ้ย อุ้ยเวทยังไงเวทยังไงเวทยังไงตรงนี้เวทยังไงตรงนี้แล้วเนิร์ด
ฉลามมาฉลามมาฉลามมา
ฉลามมาแล้วบุดแล้วเอ้าผิด
เอ้าไป
และ
ตัว
แทงผิด
จากกัว
ฮะ
ตัว
แต่ก็หลุดครับหลุดธงครับ
หลุดไม่
หลุด
ทางฝั่ง
ได้
ธงเหมือนกันฮะ
เจ เคหลุดธงฮะ
แหม่แล้วเก็บใหม่ฮะ
ไม่ได้แล้วเก็บใหม่ฮะเนิร์ด
ไดมอนด์คูเปอร์ยังมีโอกาสอยู่ฮะตรงนี้และโดนตีไม้ตีล็อกแล้วฮะไม้ล็อกตรงนี้ครับไดมอนด์เวทเวทล็อกไดมอนด์และเนิร์ดเก็บฟรีอยู่ตรงนี้เวทเวท
สวย
และจะ
เอาหูย
ได้ไหมได้ด้วยครับสิบห้าต่อ
ได้ฮะพอไดมอนด์ตายฮะ
ต่อห้านะฮะสิบห้าต่อห้ายังทันครับยังทัน
ครับ
ผมบอกก่อนยังอยู่ในเกมอยู่ครับตอนนี้ยังอยู่ในเกมอยู่นะครับ
ครับแล้วตรงนี้ฮะมาแล้วชิโรยาชาเห็นเลเบลฮะไกลๆฮะ
และเหมือนกำลังจะเก็บธงอยู่ เลเบล เลเบล
เลเบลตรงนี้เลเบลตรงนี้เลเบลเลือกที่จะฟันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไป
แล้ว
เก็บธงนะฮะและโซวี่แม่และไปมาตีซ้ำศพให้ตรงนี้
แล้วโอ้โหโซวี่ก็ต้องช่วยครับ มันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีปืนครับคุณแจ็คกี้
ตี ตีและไม่โดนฮะใช่ฮะไม่มีปืนแล้วขอวัดเลยดีกว่าแล้วขอวิ่งชนดีกว่าดังหินผา
โอ้โห
ตับมาตรงนี้โดนขี้หรือเปล่าและโดนบูลมแน่ๆฮะเอ้าไปพลาดฮะ ปึ๊บ และเซอร์เก็บเลเบลไปไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะ
โอ้โหเรียบร้อยฮะ
โอเค แม่ ถือว่าทำกันบ้านมาและซ้อมกันมาอย่างจริงจังแล้วก็ไม่เสียแรงที่ซ้อมนะครับสำหรับ เจ เค
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
และอัลฟาโกดก็พงึกพงักในใจบอกว่ากูคุมไม่ไหวแล้วเพื่อนตรงนี้มันเจ็บไปหมดแล้วว่ะเพื่อนมันจะต้องทำยังไงดีวะถึงจะแต้มตามเขาทันเนี่ยตรงเนี้ยใส่เลนบอกมานี่เพื่อนมานี่เห็นกูไหมเห็นกูไหมแล้วรอยิงกูเลยนะตรงนี้เอาไม่ใช่ครับเป็นธงเราฮะโทษที เซิร์กมาแล้วครับมาแล้ว
คุณจะมันคุณจะมันลืมดูฝั่งไปนิดนึงครับคุณแจ็คกี้
โทษที และตีฮะเวทตีตีตีเพื่อนไปเลยหรือเปล่า
เอ่อ แต่ผมไม่อยากพูดคำนี้นะครับและผมขอขอพูดให้ดังๆฟังชัดๆละกันว่า
และ และตีฮะ และเนิร์ดครับ
ตอนนี้ JAK ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
เนิร์ดมาอีกแล้วเนิร์ดเอาอีกแล้วฮะเนิร์ดขึ้นมาแล้วเป็นตริงตริงตริงอ้าวแล้วตายฮะโดนเกาเหลาไปฮะไม่ได้ธงฮะ
ตะดิงตะดิงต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 ะดิงติงติงหรือเปล่าครับติงติงติงตะดิง
ครับ แต่เวทยังไฟยังไฟอยู่ยังไฟตีตีต่อยเลนตี
จะกลัวเลเบลสับไปแล้วแล้วไปตีไปแล้วครับผม
ตีเราตายตีไม่กี่ไม่เป็นไรขอตายบ่ขอตรงนี้นัวนัวส่วนส่วนส่วนเสียบติงแล้วเรียบร้อยเกาเหลาตายฮะ
ติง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 ตะดิงติงติงตะดิงติงติง ติงเสียงหัวเลยฮะหัวโขกดังติง
นะฮะ แล้วเวทโดนยิงล้มลงไปจาก
เลยฮะ
ฝั่งของอัลฟาฮะ แหม มันจริงๆฮะดูเดือดเผ็ดมันจริงครับคู่นี้โซวีฮะ
อ่ะปืนหมด
ซ้ำศพไม่ได้ฮะเวทลุกขึ้นมาแล้วแล้วเวทจะซ้ำหรือเปล่าตรงนี้แล้วเวทซ้ำไปไม่โดนฮะ
มาเนี้ย
ตีอีกทีนึงและเนื้อเก็บอยู่ครับรู้เลยฮะว่าเนื้อเก็บอยู่ครับเพราะว่าเขายิงและเวทพยายามจะช่วยและตีตายฮะ
โอ้โหเวทนี่มันของจริงจริงฮะ และเรียบร้อยฮะ จี จี
อื้อหือโอ้โ
เอาหู
พี่ครับ
ห
ดอสั้นนะใครบอกว่าแจ็คดอสั้นแต่เวทดอยาวตรงนี้แม่ โอ้ตีไม่สนนะนะอินนาผมตรงเนี้ยแล้วตีนะแล้วย้ำเควินอีกไม้หนึ่งฮะชิวๆเอาแล้วมอสเอ็กครับแจ็คดอสั้นตายไปฮะ
โอ้โห โดนอีกไปเนี่ยดูดิว่าจะตีได้อีกไปเนี่ย
ดูฮะดูฮะดูจังหวะเป๊ะมากครับและติดและเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
แม่มือมาด้วยดาวประกาศนะตรงนี้
ตัว
กี่ตัวครับยกกลับไปไหมฮะ
เก่ง โอ้
ตีหัวแม่นโคตร
เวอร์ โอเวอร์ไปฮะแล้วตามไปเก็บโชว์อยู่กูขอ เอ็ม วี พี ว่าเพื่อนตอนนี้ไปหลบไปเวทขอได้ไหมไปไปเวทขอได้ไหมไปไปไป
ไปบอกไม่ให้ไปไม่ให้ ได้
ไปเออเฮีย
โอ้โหแล้วไปก็เอาไปครับโชโยโชโยล่วงลงไปครับเหลือแค่เลเบล
ตัด เอาครับ
เลเบลเลเบลครับตอนนี้
เลเบลฮะตรงนี้โซวีเลเบลโซวีเลเบล
เวท และเรียบร้อยครับเวทเก็บและเหลือโซวี่เหลือโซวี่ขอสับหน่อยขอ
ขอขอกูหิวคิวมันจะขอโหมดคิวได้ไหมตรงนี้
ขอหน่อย แล้ว ขอได้ไหม
มันขอโหมดคิวตรงนี้
แล้วหมุนมาหมุนกลับไม่โกง
ตรงนี้เอา
หมุนมาหมุนกลับนี่ไง
เฮีย
นึกไม่ได้ยังไม่ตายหมุนไปสองคน
เอา แล้วตีฮะตีไป
เอาเอาไงเอาไงเอาไง
เวทเวทเวทเนิร์กเนิร์กแล้วเวทตีไปฮะแม่เจ้าโมดคิวจริงครับหนุ่มคนนี้แม่แล้วเวทขอซ้ำอีกทีเจ็บไม่จำขอซ้ำอีก
เวทเรียบร้อยเวทเอาอีกแล้วครับเวทเอาอีกแล้ว ขอซ้ำอีกทีและเป็นทางฝั่ง
ต้อง
J
เอ
A
เคครับผม
เออ
to the K เข้ารอบไปครับผ
ครับ
สิบสามคิว
ม โอ้โหเป็นเนิร์ดครับ เอ็ม วี พี ครับอันดับหนึ่ง
ครับ
kill เก็บธงไปสามธงนะอันดับสองเป็นเวทครับสิบสาม kill ครับ death สองแล้วแฟกศูนย์ครับแล้วเป็นเนิร์ดครับผู้ไม่มีหน้าตาครับ
ใช่ฮะ ครับ
เอ็ม วี พี สองรอบนะครับเป็น kill ไปหกแล้วก็
ครับ
death สองแล้วธงอีกหนึ่งครับผมเพลงมา
ครับ เป็นฮะผมต้องสับจอครับ
ขอบคุณเอ็มด้วยนะครับสิบเอ็ดสามน้องขอบคุณมากน้องชาย
Sound muted. Sound resumed.
พวก พุ่มกับ
ครับผมก็คุณคุณจะดิสนะครับผม
และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
สตรีมในดิสไง
และกู เจ เค กู king of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
จี ดับเบิลยูพีครับจี ดับเบิลยู พี จีดับเบิลยูพี ครับ
เรียกมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งกว่าค้อน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแต่คุย